ฮัลโหลมึงกูเพิ่งถึงห้องเมื่อกี้อะมีอะไรอะ
อีดอกหิวข้าวมากหาอะไรกินกัน
กูกินมาแล้วมึงไปเลย
อ๋อจ้าอีดอกเดียวก็ได้อีเหี้ยกูไม่วางอีเหี้ย
อ๋อ เออโอเคโอเคโอเคได้ได้ได้
เออไอ้นาวมึงเคยได้ยินเรื่องห้องน้ำชั้นห้าตึกบัวหลวงปะวะ
นี่มึงกำลังจะเล่าเรื่องผีให้กูฟังอยู่แล้วเหรอ ถ้ามึงอยากรู้ห้องน้ำชั้นเนี่ยนะ กูแนะนำอะให้มึงไปคุยกับไอ้แป้ง เพราะเมื่อวานกูเห็นไอ้แป้งอะเข้าห้องน้ำตึกนี้ชั้นนี้พอดีเลย
มึงจะกูถามมันยังไงวะ เบอร์มันกูก็ไม่มี เฟซมันอะกูไม่ add ไปหรอกนะ มันจะตายอีดอก
มึงอย่าบอกว่ามั่นเลย กูก็คิดว่าอีนี่มันมันมั่นอะกูไม่ชอบหน้าอีนี่จะตาย ไม่แอดไปเหมือนกัน
อ๋อไม่ add ก็ขอให้ตายจ้า
มึงอะสิตาย
มึงอะขอให้ตาย ขอให้ตาย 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 ขอให้ตาย
ฮัลโหลมึงกูมาละ เชี่ยกูลืมเปิดไมค์เมื่อกี้อะคุยคนเดียวตั้งนาน ฮัลโหลมึงได้ยินกูปะเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล